ฟังด้วยนะ แล้วพูดสั่งมันรู้เรื่องไหม น่ารักดี ได้มาอย่างไงครับตัวนี้
อืม
เขามาให้หรือว่าไง
เอามาให้
อ๋อเหรอ เป็นไข่หรือเป็นตัวมาแล้ว
เป็นตัวแล้ว
อืม แล้วยังไงมันมีตัวขาวตัวเดียวทั้งตัว
อืม
เลยเอามาถวายวัด
อืม
อืม มันมีบุญนะ ได้มาอยู่วัดนะ เป็นลูกศิษย์วัดใช่ไหมครับ เด็กวัด <laughs> หน้าที่ทำอะไรบ้าง
ตาม
เดินตามว่ะ ตามบิณฑบาตด้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทุกเช้าเลยเหรอครับ
ไม่ไป อยู่วัดเลย
อ๋อ อยู่ที่วัด แต่ชอบเดินตามคนนะ
อืม
น่ารัก มีชื่อไหมครับ หลวงพ่อ
อืม
ชื่ออะไร
ชื่อหิ่งห้อย
หิ่งห้อย <laughs> มันจิกใครไหม กินอะไร ถอยเร็ว ถอยเร็ว <laughs> แกล้งมัน แกล้งมัน <laughs> หยอกเล่น หยอกเล่น หิ่งห้อย สวัสดีครับ หิ่งห้อย ผมมากวาดลานวัดนะ เจอหิ่งห้อยอีกแล้ว หิ่งห้อยจะชอบมาอยู่ใกล้ๆคน หิ่งห้อย หิ่งห้อย หิ่งห้อยน่ารัก ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย มันชื่อหิ่งห้อยนะ เป็นนกยูงที่วัดป่าตึงก๊างหงส์ ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ นกยูงที่วัดป่าตึงงามหรือวัดก๊างหงส์ วัดป่าตึงก๊างหงส์ เป็นรอยตีนไก่ หรือนกยูงไม่แน่ใจ ที่ทางวัดเวลาเทพื้น แล้วมันก็ มาเหยียบ มาเหยียบบนพื้นปูนที่ยังไม่แห้ง นี่ เล็กๆนี่น่าจะไก่ไก่ ไก่ อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้นี่น่าจะ นกยูงนี่นี่ คือเป็นศิลปะแบบนี้ นี่คือตัวนี้แน่เลย ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ ชื่ออะไร วันนั้นหลวงพ่อตุมิตรเขาบอกไว้ที่นี่วัดป่าตึงงาม หรือวัดป่าตึงก๊างหงส์ตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ